หมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นจุดพักของนักเดินป่า และยังมีน้ำตกที่สวยมากๆ ซ่อนอยู่ วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับ จะมี 3 ชาติพันธุ์ ไทยม้งเย้า ผมขอพาทุกคนไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเต็มอิ่มด้วยธรรมชาติที่สวยงาม และฟินกับอากาศดีๆ กับทริป 3 วัน 2 คืน บ้านทุ่งนางครวญตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และจุดแรกของทริปนี้ขอพาทุกคนแวะไปมูเตลูกันที่วัดปรังกาสี ชาวบ้านเชื่อว่ามีแม่ย่านาคีศรีปรังกาสีเนี่ยจำศีลอยู่ที่นี่ ทางเข้าวัดนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ ขับรถผ่านมาเห็นป้ายเขียนว่าวัดปรังกาสีปุ๊บเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับผมโหไหว้พระขอโชคขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่ากำลังใจผมนี่มาเต็มมากนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อุโมงค์สามมิติกันต่อเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปเลย
ชมวิวเนินสวรรค์นะครับนี่เป็นหนึ่งในจุดพักรถของเส้นทางนี้นะฮะณเวลาท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะมาพักรถกันนะครับเพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ลำบากพอสมควรนะครับฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมี ห้องน้ำนะครับแล้วก็เนินชมวิวไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวนะบริเวณละแวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวทางนู้นกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นะผมแนะนำว่าถ้าช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยนะบรรยากาศจะค่อนข้างดีนะครับจะมีแสงลำไรสวยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกลางวันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับดูบรรยากาศครับ นี่ครับจุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับบรรยากาศ โอ้โหนะช่วงนี้มาหน้าฝนนะครับเมฆก็จะครึ้มๆนิดหนึ่งนะฮะ นะเพราะว่าผมสอบถามเจ้าหน้าที่มานะครับเขาบอกว่าช่วงนี้ฝนจะตกตลอดนะครับฉะนั้นมาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางจะค่อนข้างลำบากนะแต่ว่ามีจุดพักรถไว้บริการอยู่แล้วก็สบายใจแล้ว นะครับบรรยากาศดีจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เตรียมตัวนะครับที่จะไปที่อุโมงค์สามมิตินะครับวันนี้นะครับผมก็ได้นัดหมายนะครับพี่ยะนะครับนายพรานผู้หล่อเหลาคนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาเรานะครับไปเที่ยวอุโมงค์นะครับหรือเจ้าที่ของเรานั่นเองนะจะเป็นไกด์นำทางเราไปนะครับนี่ครับพี่ยะครับผม ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะไปลุยนี่คือเหมืองตะกั่วที่ถูกทิ้งร้างไว้นานกว่า10 ปีใช่ไหมครับว่านี่คืออุโมงค์ที่ลอดผ่านเขาที่ถูกขนานนามว่าเอเวอเรสต์เมืองไทยและเป็นอีกหนึ่ง unseen ที่ทุกคนห้ามพลาด เข้ามานะครับจะเริ่มเห็นนะทางแยกนะครับระหว่างที่ออกขุดหาแร่นะก็จะมีทางแยกไปหลาย ๆ ที่นี่แค่อุโมงค์ที่2นะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มนะเพื่อนๆ2 กิโลเมตรนะครับอุโมงค์ที่3แต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เขาเอเวอเรสต์ของเมืองไทยนะครับนี่อยู่ตรงตั้งตะงานตรงหน้าผมนี่เองนะฮะนี่คือเอเวอเรสต์เมืองไทยนะครับนี่คือ1มุมถ่ายรูปที่สวยนะครับถ้ามาที่นี่นะครับจะมีจุด point อยู่นะครับเราสามารถตั้งกล้องถ่ายภาพเก็บบรรยากาศตรงนี้คู่กับรถ คันโปรดของเราได้เลยนะครับผมแนะนำจุดนี้สวยมากทางมุมด้านนู้นนะครับเพื่อนเห็นไหมครับน่าจะมีบ้านนะเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนี่คือสำนักงานของเหมืองแร่ที่นี่นะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งชุมชนเวลาคนนะครับมาทำเหมืองแร่ที่เนี่ยตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดให้คนได้ซื้อของกันนะเป็นจุดมาสมัครงานต่างๆนะครับนี่คือจุดนะจุดใหญ่ของชุมชนเหมืองแร่แห่งนี้เลยโอ้โหบรรยากาศเย็นมากเลยครับเพื่อนๆ เดินเข้ามาแค่นี้เหมือนมีคนติดแอร์อยู่ข้างในนะครับบรรยากาศเย็นมากโอ้โหชื่นใจเลยฮะไปข้างในกันดีกว่าไหมผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยตรงนี้ก็จะเป็นอีกถ้ำหนึ่งนะครับที่อยู่ใต้ยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็ปิดถาวรนะครับก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแทนนะบรรยากาศข้างในเย็นมากเลยเพื่อนๆสุดยอด นะเดี๋ยวไปถ้ำสุดท้ายนะเขาว่าสวยมากไปครับไป นะครับเราอยู่ใจกลางอุโมงค์นะครับผมอุโมงค์สามมิตินะครับดูลักษณะนะครับค่อนข้างโอ่โถงนะครับด้านข้างผมเนี่ยจะมีทางแยกตลอดเพราะว่าเวลารถบรรทุกมาเนี่ยเขาจะวิ่งสวนกันสะดวกนะครับในการคมนาคมขนแร่ขนพลอยอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะเพื่อนๆ นี่คือที่ไหน ตรงนี้นะครับนี่คือหนึ่งใน unseen นะครับของถ้ำแห่งนี้นะเพราะว่าเป็นน้ำที่ไหลมาจากตาน้ำธรรมชาตินะครับล้างหน้าล้างตาตรงน้ำตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นนะเดี๋ยวผมลองเดินสำรวจถ้ำ สักนิดหนึ่งนะก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมี หินงอกหินย้อยนะครับอยู่ตรงด้านข้างเลยเห็นไหมครับด้านหลังผมเองปึ๊บนะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่เหมือนงวงช้างนะครับนะเป็นร่องรอยประติมากรรมที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาให้กับพวกเราได้รับชมรับดูกันนะนะครับสาระพอได้ไหมครับลองดูนะครับชัดๆเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยสวยงามนะตลอดเส้นทางเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศข้างในโอ้โหสวยงามมากนะครับมาที่นี่คุ้มมากนอกจากจะได้รับความรู้แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับแนะนำว่าที่นี่คือ1 unseen ที่เราต้องมานะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะโอเคได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับเข้าที่พักก่อนและที่พักของเราคืนนี้คือหมู่บ้านชะแลนั่นเองนะฮะพร้อมยังไปกันดีกว่าครับตอนนี้ก็เดินทางออกมาจากอุโมงค์สามมิติแล้วนะครับเรากำลังเดินทางเข้าที่พักนะครับ สุภาพศรีโฮมสเตย์นะครับผม เยี่ยมบรรยากาศดีจริง วันนี้ที่พักของเรานะครับเป็น สุพรศรีโฮมสเตย์นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเรานะครับ หลังนี้นะครับจะอยู่ติดริมถนนนะฮะ หลังใหญ่นะครับหลังนี้จะมีอยู่2ห้องนะฮะราคาที่ 2,000 บาทนะครับ2ห้องเป็นหลังใหญ่มาเป็นครอบครัวนะครับมาเป็นกลุ่มเพื่อนโอ้โหผมว่าดีนะครับผม600 บาทนี่คือห้องพัดลมนะครับรวมถึง800 บาทนี่ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับจริงๆอากาศเย็นตลอดทั้งปีอยู่แล้วผมแนะนำว่า ห้องพัดลมไปท่องเที่ยวทั้งวันนะครับตอนเย็นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับที่นี่มีร้านหมูกระทะไว้บริการอยู่นี่เลยครับผมร้านหมูกระทะทุ่งนางครวญครับผมนะเป็นร้านหมูกระทะชั่งกิโล ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมนี่ฟรึบ นี่คือหมูกระทะอาหารเลิศรสของเราในเย็นวันนี้
โอ้หิวอะเดี๋ยวขอตัวไปกินหมูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาย่าง
โอเคครับพร้อมแล้วนะเดี๋ยวหลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมนะช่วงเช้าตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางนะไปที่ น้ำตกทุ่งนางครวญ ดูซิว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับคือตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้จริงๆผมจะไปที่น้ำตกนางครวญด้านในตอนนี้ขอปิดให้บริการอยู่เพราะว่าสะพานด้านในไฟไหม้ แล้วก็ สะพานด้านในไฟไหม้นะครับแล้วก็เนี่ยฝนฤดูนี้น้ำมันค่อนข้างหลากนะครับจะเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวได้1 ตุลาเปิดให้ท่องเที่ยวครับนะอย่าลืมนะครับ1 ตุลานะครับนะมาที่เนี่ยมาเจอน้องลิซซี่ก่อนได้นะครับผมน้องอยู่ที่นี่นะครับตั้งแต่เด็กนะน้องอายุประมาณ2 ปีแล้วครับก็จะเป็นไฮไลท์เลยนักท่องเที่ยวใครไปใครมาเนี่ยจะต้องพอเจอน้องลิซซี่เนี่ยแวะถ่ายรูปได้นะครับไม่อย่างน้อยผมไม่ได้ไปน้ำตกทุ่งนางครวญมาเจอน้องลิซซี่ผมก็โอเคแล้วน้องน่ารักมากเลยนะแหมอร่อยด้วยนะ โอ้โห เป็นไงแล้ว นี่เราเจ้าชู้ป่ะเนี่ยฮะเราเป็นคนเจ้าชู้ไหม เอ๊ะเราทำอย่างนี้กับทุกคนไหมเนี่ยฮะ ฮะเป็นคนเจ้าชู้ไหม
น้ำตกนางควนหรือน้ำตกทุ่งนางควนเป็นน้ำตกที่สวยมาก โดยจุดกำเนิดของน้ำตกที่นี่นะฮะจะมาจากลำห้วยสองสายคือห้วยทองผาภูมิและห้วยชะอี้ที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ที่นี่เขามีน้ำตลอดทั้งปีนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 7 ชั้น ระหว่างทางเข้าไปยังบริเวณน้ำตกนางควนก็จะเต็มไปด้วยพันไม้ ดอกไม้ป่า และเห็ดแปลกๆให้ดูด้วยนะฮะและที่สำคัญขอแนะนำว่าให้เช็คสถานะก่อนมาด้วยนะครับเพราะถ้ามาช่วงที่เขาปิดฤดูการท่องเที่ยวก็อาจจะอดไปเที่ยวแบบเราอย่าลืมเช็คกันให้ดีๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปชมวิถีชีวิตหมู่บ้านมงเหยานะในหมู่บ้านทุ่งนางควนกันต่อนะพูดผิดพูดถูกกันนะเวลาน้องมาใกล้ๆเนี่ยน่ารักอะ ไปครับเราไปด้วยกันไหมฮะอ๋อโอ้โหนี่ อย่าขโมยหมวกพี่นะลูกหมวกพี่มีใบเดียวนะโอเคครับผมไปเจอกันครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้ ทีมงานนะถึงแล้วนะครับเป็น ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะของพี่ๆชาวม้งนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมา ชม หรือว่าความเป็นอยู่ของพี่ๆสักหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ มี เราไปเที่ยวในหมู่บ้านกัน โอ้พี่น้องนะครับนี่รู้สึกว่าจะเป็น สาวๆหมดเลยหรือเปล่า น่ารักทุกท่านเลยนะ
ทั้งสาวและไม่สาว
ครับผมโอ้วันนี้
ในหมู่บ้านทุ่งนางควนก็จะอยู่ร่วมกัน3ชาติพันธุ์นะฮะมีทั้งไทย เย้า ม้งถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาเจอพี่ๆชาวม้งซึ่งอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับและอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมและถ้ามาช่วงปีใหม่ก็อาจจะได้เล่นฟอร์มูล่าม้งด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับ แม่คำแพงนะครับที่พามาเที่ยวที่หมู่บ้านพี่น้องชาวม้งตรงนี้นะครับผมที่วันนี้นะผมพักที่สุขพรศรีโฮมสเตย์นะครับก็ได้แม่คำแพงเนี่ยคอยดูแลเรื่องโปรแกรมพวกนี้ให้นะครับสะดวกสบายนะครับราคาไม่แพงที่สุขพรศรีโฮมสเตย์นะครับมีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าด้วย นอกจากปั๊มน้ำมันแล้วมีร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ ใช่
ร้านสะดวกซื้อนะครับบอกราคาหน่อยว่าที่พักเนี่ยมีราคาเท่าไหร่อะไรไงบ้างครับ
อ๋อ มีราคา 600 ค่ะอ๋อ
600นี่ยังไงนะฮะ
600 นี่ก็คือเป็นห้องพัดลมค่ะ ถ้าห้องแอร์ก็ 800 ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นหลังก็มีนะคะ เป็นหลัง หลังใหญ่นั่นก็คืนละ 2,000 ค่ะ
โอ้หลังใหญ่นี่พักได้กี่คนครับประมาณ
ก็ มีสองประมาณได้ 10 คนค่ะ หลังใหญ่ค่ะ
ครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับต้องบอกว่าคือสะดวกสบายแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะข้างในนะครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคนะครับเพราะว่าอยู่กันสุขสบายมากครับผมนะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับที่หมู่บ้านชะแลนะครับ มันเป็นวิถีชีวิตแบบ slow life นะฮะ ตื่นเช้ามาก็จะมีหมอก บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนพอฤดูฝนเนี่ยมันก็จะทำให้มี หมอกเข้ามานะก็ บรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับ ชีวิตแบบไร้กังวลนะฮะแบบ ใครที่ ไม่ชอบความวุ่นวาย เพราะว่าที่นี่เหมาะ แล้วจะมีโฮมสเตย์เล็กๆมีบ้านพักเล็กๆเป็นวิถีชีวิตแบบชาวม้งชาวเย้าสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วชาติพันธุ์นะของพี่น้องที่นี่ก็จะเป็นชาวม้งชาวเย้านะครับที่อพยพมา บรรยากาศยามเช้าดีนะครับผม ตอนแรกผมตั้งใจว่า <laughs> จะมาตื่นตอนเช้านะครับจะมาเดินตลาดแต่เนี้ยตลาด ไม่มีนะผมถามชาวบ้านมีวันอาทิตย์นะครับนี่วันพฤหัสแต่ว่าเป็นตลาดเย็นด้วยวันอาทิตย์อ่ะคือตลาดเช้าไม่มีหรอก
ที่หมู่บ้านทุ่งนางครวญแห่งนี้นะครับถือเป็นจุดพักของเหล่าสหายเดินป่าที่เรียกได้ว่าเป็นอีกทริปที่โทรจองยากมากและจะเปิดเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะครับทุกคนภายในทริปจะเป็นการเดินป่าลุยน้ำกระโดดน้ำชมธรรมชาติชมถ้ำเสาหินที่สูงที่สุดในโลกและหินมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติลอดถ้ำนกนางแอ่นหรือถ้ำทะลุมิติกระโดดน้ำถ้ำเอเลี่ยนมันสุดๆถูกใจสายลุยแน่นอนครับบอกเลยว่าต้องไปให้ได้และพิกัดสุดท้ายก่อนกลับแวะกราบไหว้หลวงพ่อขาววัดท่าขนุนซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายมอญพม่าพร้อมชมวิวเมืองทองผาภูมิแบบ360 องศาอีกด้วย
โอ้โหสวยนะครับบริเวณรอบข้างเนี่ยตรงนี้จะเป็นพระนะเป็นพระพุทธรูปสวยนะด้านบนเนี่ยเป็นองค์ใหญ่นะพระพุทธรูปสีขาวมาเดินทางมาไม่ไกลนะติดถนนจอดปุ๊บนะขึ้นมาไหว้พระได้เลยมีภูเขานะเป็นจุดชมวิวเนี่ยสามารถมองทองผาภูมิเนี่ยได้ทั้งเมืองเลยนะครับโอ้โหยิ่งหน้าฝนนะหมอกก็เยอะสวยงามมากๆเป็นไงบ้างครับ3 วัน 2 คืนที่ทองผาภูมินะครับหากชอบเนี่ยตามรอยเราได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางของเราเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการเดินทางแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ